มีลาบลอยมาถึงบ้าน ว่าจะไม่กินเด้ข้าวเนี่ยไหมไม่ค่อยหิวไหม พอมี อาหารฟรีมาเท่านั้นแหละอุ้ย อยากกินขึ้นมาเลย ไป เตรียมน้ำเตรียมท่าพร้อมอย่างไวเลยเด้ แอบส่องดูเมื่อกี้นี่มันมันเป็นห่อหมกเด้พี่น้องแต่ยังบ่ทันได้รู้ดอกเพราะว่า เขาเอามาแขวนไว้หน้าประตูร้อนๆเขาเคาะๆแล้วเขาก็วิ่งหนีไป เนาะ มา สิเป็นสิตายก็กินกันต่อหน้าสื่อนี่แหละไป ถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึก ว่าเรากินแล้วเราจะ จะรอดหรือไม่รอด <laughs> มันจิโผล่เพลแล้วเด้พี่น้องนี่ปาริดาว่าจิบ่กินข้าวเด้ จังไดเอามาร้อนๆเอากินก็กินวะ อากาศดีๆเด้นี่ วันนี้มีฝนตกนิดหน่อย มา เปิดดูพร้อมๆกันเนาะ บาดหน้าตาดีที่พี่น้อง หน้าตาดีคัก ห่อบ่เริ่มบ่ล่ำเลยนี่ บาดเขาคือทำเก่งแท้วะ ใครว่าใช่อัน น้องฟ้าหรือเปล่านี่ อืมใส่กะทิถูกใจอยู่ หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้อย่างเดียวบ่หรือมีอะไรด้วยก็ แซ่บแซ่บแซ่บ หอมใบยอมากเลย อืม อืม ตั้งรักกินดีๆก่อนนะ อืม ของฟรีนี่ถนัดเด้อ มามามาพี่น้องมากินกัน ของฟรี ของฟรี ดูกันเพลินๆเด้นี่ช่องนี้เบาสมองไร้สาระ อืม เอ้า เขาใส่อะไรนี่ หมูบ่ <laughs> กินไปก่อน อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนนะมันหมูอะ อืม คิดว่าหมูนะ อร่อยอะ ทำไงเนี่ย ไปได้ยังทำไม่เก่งเท่าเขาเลยนะเนี่ย เออเว้ย ยังไม่ทันแน่ใจดิเนี่ยว่าใครเอามาให้เนี่ย <laughs> ธรรมดาเขาก็จะมีส่งไลน์มาบอกอยู่เด้แต่นี่ ไม่เห็นมีส่ง <laughs> อืม บาโท อาหารทิพย์อาหารทิพย์ ก็คือคือปาริดาเป็นคนกินง่ายอ่ะใครให้อะไรก็กินเนี่ย เขาก็เลยให้อืม อืม เขาไปเจอ ผักเจออะไรเขาก็เก็บมาให้ เพราะเรากินทุกอย่าง เจอใบชะพลูเจอลูกตะลิงปิงเจอมะม่วง เก็บมาให้ อืม อุ๊บ แต่เราทำอะไรอ่ะ เราก็อยากแบ่งเขานะแต่แบบคนอื่นเขากินยากอ่ะ กินไม่เก่งเหมือนปาริดา ซำนี่เนึง เวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อเดี๋ยวปาริดากินต่อเพื่อเผื่อจะ เลยไปอีกห่อหนึ่งอะจ้ะ เลยไปอีกห่อหนึ่ง อ่ะ หันนะ พี่น้อง ให้ปาริดาลาไปก่อนเด้อนะ ขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมชม นะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินเจริญใจนะ ดูกันเบาสมอง นะอย่าไป ถ้ามาตรงนี้ก็คือไร้สาระนะตรงอื่นอาจจะมีสาระ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much my friend. Thanks for your support. This is a free food from my neighbor. <laughs>
Uh, see you next video. Bye bye.